เลี้ยงคนละร้อย
อ๋อ
ว่าสิย่างไปทางคุณบ่ย่างดอก
ต่อไปจะเป็นรายการแจกเงินนะคะ แจกอีกแล้ว แจกแล้วแจกอีก
ไอ้ตาสิ้นบ่
เข้าไปก่อนเนี่ยนี่ไปเลย
อันนี้ว่าต้องจับ
แจกอีกแล้ว แจกอีกแล้ว
อาชีพจากหลวงปู่หนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
บอโออยู่ข้างหน้าไหน
เอาก่อนเพื่อนเร็ว เอาก่อนเพื่อน
เอาซ้อได้ป่ะนี่
ได้ก่อนเพื่อน
เอาซ้อก็ได้ตีเปิดได้ก่อนหมูโอ้ย
ครับครับ
เลขไทยอย่างน้อยเนาะ
ไปหยังซื้อว่าใส่หยัง
พ่อพ่อเอิญทีมงานมาในเจ้าภาพเพิ่นแจก
สีป้อใส่ ได้บ่บุอะไรอ่ะ ดูตัวไหนอ่ะ
ทำทาย
นี่ไงเลขไง
ห้าหกสี่
หกสี่
ห้าหกสี่
แม่นบอ เอาบัตรประชาชนมาเบิ่ง
คิวป่ะเนาะ
อ๋อดิพ่อเพิ่นเป็นเครื่องเสียง
ขอเครื่องเสียงก็ดี
เม่นเม่นเอิญหมูมาเอาเร็ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แจกค่ะแจกแจกค่ะแจกแจกอีกแล้วค่ะ
เงินก่อน เปิดไปในภาพ
เงินขวัญทุนจากหลวงปู่เด้อแจกเอา เจ้าขึ้นยางไปนะ
เออไอ้ก็คือไอ้คือคือยางขนาดเท่าไหร่
ไอ้คือบ่ให้ลูกน้องย่างมา
บ่ไอ้แล้วเขาหุมบ่ยังดอก
อืม
เขาหุม
ว้าว
เอิญหมูมาเด้อ
ใครไม่แต่งหน้าให้ห้าสิบบาท
มือแรงบ่แจกเลย
อ่า
รับเงินเสร็จแล้วไปเก็บสากช่วยกันนะ ใครไม่แต่งหน้าให้ห้าสิบบาทนะ
เม่นเม่นเป้าบอกกันย่าลุงล่างเลยเด้อไปห้อง
บ่แต่งจังใดเขาสิเก็บไปใส่แย่งงาน
หาเขาได้ซ่อม ได้ ได้ครับได้ทุกคนคันเมิดนี่ถือว่าแล้วไปได้มีหมื่นเดียว
โอ้ เขาก้อนพันมาเข่าแถวเด้อเบิดแล้วเบิดเลยบ่ได้อีก
ล่างเด้อ
ขวัญถุงนะนี่ขวัญถุง ขอบคุณค่ะบอส
จ้า
มาแล้วครับ มาเลยครับ เร็วๆ เริ่มง่วงนอนแล้ว
อุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอา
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 มาได้อีกดิ
เข้าหลายรอบแท้
หน้าที่ม่วนดี
โอ้อีแหล่ไง
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ฟาดมาดามก็มาบ่นี่
น้องแดนใหม่
อันแมนแมนว่องเฮาอยู่บ่คะน่ะ
ขอบคุณหลวงปู่นะค
ปาด
ฟาด
ะ
ปาดอันนี้
โอ้ปื
โอ้
ด
มาแม่นายเร็ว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 นับมามีจักคน
อาจารย์น้องตีแล่นแล่น
มามานับมามีจักคนโทนี่มาเอา
ขอบพระคุณค่ะ
ครบไปนี่ มาหน้าเร็ว ครับผม
เอาเลิมใช่คือบ่มาน้ำหมู
ทีมงานไหนคือหลายทีมงานแบบบอลนี่
เป็นห่วง
หมดได้หรือยัง
เหลิมเหลิมมาแม่เหลิม เจ้าอยู่ไสบ่เจ้าเอาก้อนข่อยหุ่นตี
แผนกนะครับ เครื่องเสียงครับผม
เออ มีหลักฐานเด้อ มีหลักฐานเด้อ
มันคือเหลือหลายเนี่ย
เอา เอาเหรียญนี่เอาไปใช้นี่
โอ้มันจะเสียงทำเลย
แจกแล้วแจกอีก
เป็นไดบาสขี่มาบ่มแดดดีกว่าเก่าบัดนี้บัดนี้
เดี๋ยวสัมภาษณ์เกินคนหนามื้อนี้สาวแก้มแดงมันบ่แม่ค้ามันบ่
ซุกแล้วนะ แมน
สรุปว่าสิบพากันเปลี่ยนสูตรเลย
ตอนแรกว่าจะไปขายของล่ะ
ไปชุดนี้เลย
อย่าว่าแต่เปลี่ยนชุดหนา
ว่าเฮ็ดหน้าแดงแล้ว
ใส่หนานี่
ต้องลอกแบบเล่าได้ดีแม่นบ่
มีเขาเขาก็ต้องเซ็ตหนาเขาใส่หนานี่ละ
โอแมนดิ เราไม่ต้องซับแป้ง เราฉีดโฟมาลีนใส่เลย
อ๋อ
ดูว่าบาป
ก็ไปชุดนี้เลยนะคะ
ฉีดฟอร์มาลีนเข้าเลยเราไม่ต้องซับหน้า
บ่มหน้าไว้นะห้ามล้าง เอาหน้านี้นะต้องเห็นหน้านี้นะตอน
พี่น้องบ่ทันได้ขี่ฟอร์จูเนอร์อยู่
อันนี้คือบ่มหน้าไว้
เออจังขี้กันถอ
ไอ้ช่วงว่า
คิดชาญผู้เพิ่นไปเที่ยวภูผามันซั่นดอก
คุณแล้วว่า โอ้ยเจะของก็คือว่าไป
แก้มมันคือภูผามัน
แต่งหน้าชนผู้ป่ามาอันนั้นพระอาทิตย์ตกดิน
ดีใจนำเด้อครับ
ครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วพี่น้องมันเอาฝนตกมานี่